เซ็งกับไปรษณีย์ไทยมาก แม่งเหี้ยเหี้ยจริงๆ นะ มึงดู ไอ้เหี้ยเจ้าของก็เขียนไว้ว่ายังไง เขาเขียนไว้ว่าอย่าพับนะเขาส่งไปรษณีย์มาเขาเขียนว่าอย่าพับอ่ะ เดี๋ยวไม่เห็น เขียนไว้ว่าอย่าพับ นะครับ แต่คุณเนี่ยเล่นพับมาอย่างเงี้ยนะครับ พอเล่นพับมาอย่างนี้แล้วภาพเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ ภาพเนี่ยภาพหลวงพ่อเนี่ย ราคาค่างวดอ่ะมันไม่ได้แพงอะไรหรอกนะครับ แต่คราวนี้ว่าคุณค่าทางจิตใจ นะ ภาพเนี่ยมันดีๆออกมาเนี่ยมันมาโอ้โหตอน เขาส่งมาให้เนี่ยเรียบแป้ไม่มีปัญหาเลย แต่เขาก็เขียนมาบอกว่าอย่าพับ มึงอ่านภาษาไทยไม่เป็นไงไอ้ควายไอ้เหี้ย กูโคตรโมโหเลยไอ้เหี้ยพอของส่งมาแล้วมึงเขียนเขาเขียนว่าอย่าพับเนี่ย ถ้ามึงเป็นไปรษณีย์มึงทำไม่ได้ มึงก็ไม่ต้องทำหน้าที่นี้ไอ้เหี้ยกลับไปเลี้ยงควายที่บ้าน นะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยของอ่ะมันไม่ได้มีคุณค่าอะไรมากมายหรอกแต่คุณค่าทางจิตใจกู มึงรู้ไหมรูปเนี้ยกูอยากได้แค่ไหน นะ เขาอุตส่าห์ให้มาเป็นของขวัญปีใหม่วันสงกรานต์ แต่มึงมาทำกันอย่างเงี้ย ฮะกูเห็นในคลิปนี่มึงโยนของกันโครมโครมโครมไอ้เหี้ยแล้วเป็นของพ่อของแม่มึงนี่มึงโหรักษาอย่างดีเลยถนอมอย่างดีเลยไอ้เหี้ยนี่ของคนอื่นมึงไม่สนใจเลย ฮะ มึงทำหน้าที่เหี้ยอะไรกันไปรษณีย์ไทยเนี่ยฮะ มึงอ่านดูมั่งเขาเขียนยังไง เขาตอนเขาส่งมาเขาส่งมายังไงเขาก็เขียนหมดทุกคนนะว่าอย่าพับอย่าพับ มึงมีมันสมองกันบ้างป่ะไอ้เหี้ย ฮะ ไปรษณีย์ไทยนี่มึงต้องปรับปรุงตัวเองนะ ไอ้เหี้ยไม่ใช่ว่าใครก็ต้องง้อมึงก็ต้องง้อมึงฝากเรื่องถึงเลยนะไปรษณีย์ไทยนะ อย่าให้กูไปด่าอย่างที่ใครแม่งพับของกูเนี่ย ไอ้เหี้ยคนมาส่งไปรษณีย์ก็กูก็ไม่ได้รับ คนข้างบ้านเขารับให้ถ้าเกิดกูเห็นว่าอย่างเงี้ยนะกูด่าแม่งตั้งแต่มาส่งแล้ว แต่กูไม่รู้ไงมันเกิดที่จุดไหน ว่าไอ้คนส่งหรือไอ้คนที่บรรจุของลงถุง นะ มึงปฏิบัติกันมั่งสิเนี่ยว่าอย่าพับอย่าโยนของระวังแตกนะของบางคนนี่ก็แตกมาชิบหายไปป่วงเลยก็เพราะพวกมึงอะแหละ ไอ้เหี้ย